อ่างั้นอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับ Hunter Mall ครับเราจะมาจบกันวันนี้กับเพลงสุดท้ายที่อยากมอบให้ทุกคนฟังนะครับกับสุนทรภู่คู่กวีขี่สแมัชนั่นเองครับ เดี๋ยวน้องเซ็นให้เออ ก่อนไปอ๋อนี่ครับเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้แล้วกันนะครับ นะฮะก็ได้ครับในเนื่องในวันครบรอบนะฮะของโมกิโมกินี่คือแฟนคลับคิมนะครับต้องอธิบายก่อนว่าโมกินี่คือชื่อด้อมมันนะครับซึ่งโมกิเนี่ยนะครับก็อายุครบห้าขวบแล้วนะครับจริงๆแล้วแฟนคลับเราอยู่มานานกว่านั้นแล้วแต่ว่าเราสถาปนาชื่อกันไปเมื่อวานนี้เนาะเนี่ยวันนี้หรือวันนี้นี้หรือเมื่อวานนะ วันนี้หรือเมื่อวาน จำไม่ได้อะ จำสับกันวันนี้หรือเมื่อวาน ต้องนับเป็นวันนี้หรือเป็นเมื่อวาน เป็นวันนี้ หรือเป็นเมื่อวานวันนี้ครับวันนี้โอเคห้า สี่ สาม สองนะครับเนื่องในโอกาสที่วันนี้นะครับเป็นวันครบรอบห้าปีนะครับของน้องๆโมกิที่น่ารักอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหลายทั้งแหล่ของคิมนะครับก็อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองไปอยู่กันไปนานๆแบบนี้นะครับคอยดูแลคอย support กันไปแบบนี้คิมขอบคุณมากๆทุกคนที่โมกิทุกคนที่อยู่สนับสนุนคิมจนถึงทุกวันนี้ครับคิมก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็ หาเงินครับแล้วก็ซื้อบ้านนะครับซื้อรถนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตนะไปเที่ยวไปทำอะไรที่มีความสุขนะครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับโมกิวะไม่เกี่ยวอะไรกับโมกิเลยนี่หว่า ก็ขอให้โมกิมี เออ นี่ ถูกต้องครับแล้วไงต่อนะครับน้องน้ำบอกก็คือจริงๆเขินครับไม่กล้าพูดจริงจังมากๆแต่ว่าผมพูดเสมอครับว่าผมมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าแฟนคลับมีมีวันนี้ได้เพราะโมกิเลยยังไงก็อยากให้อยู่กันไปนานๆแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกปีที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดที่สิบสองที่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากที่หยุดให้นะ
เอาเป็นว่าตลอดไปเลยนะคะ
ใช่จริงๆควรทักตั้งแต่ประมาณปีที่เก้าแล้วเนาะนะครับก็
ไม่ได้ก่อน
มีความสุขมากๆ happy happy แล้วก็รักทุกคนนะครับโมกิ อ้าวเพลงไม่มาโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ย้อนนะห้าสี่สามสองรักทุกคนนะครับโมกิ
เอาไปปิด บลูทูธ บลูทูธดับทิ้ง
มาเสียตอนท้าย
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์สาธุครับโอ้ยขอบคุณครับแล้วก็รักนะคะรักมาก นะครับ และนะครับวันนี้ขอจากลาไปเพียงเท่านี้เหล่าท่านผู้ดูทุกท่าน Hunter Mall นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขรักทุกคนมากๆนะครับ Love you love you love you และในสุนทรภู่ผม
ฝากใจฉันไว้